คนพวกนี้คือซอมบี้เหรอหรือว่านักเรียนที่เหนื่อยล้าคุณจะต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด อุ๊ยฉันหิวจัง ใครจะตอบคำถามนี้ได้บ้างคิมินไทน่า โถโถเอ้ย ฉันจะกินอะไรดีล่ะอ๋ออ๋อใส่เกลือสักหน่อย โอ้ no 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 คิมินไทน่ากิยา เอ้นี่มันชักจะโหดไปหน่อยแล้วนะเธอจะกินอะไรในห้องเรียนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ฉันไม่ได้เหนื่อยแบบนี้มานานแล้วล่ะ ฉันอยากจะได้อะไรดื่มสักหน่อย ห้ามกินน้ำอัดลมในห้องเรียนนะเข้าใจปะนั่นคือกฎกฎนี้มันไม่ได้เรื่องเฮ้ทินเอาสักหน่อยไหม ตัดส่วนหนึ่งออกจากกระป๋องพริงเกิล ทาสีฝาทั้งสองให้เป็นสีดำเหมือนกัน ปิ้นภาพกระบอกกัมมันตรังสีและติดเข้าไปบนกระป๋องและติดกาวกระบอกเข้ากับฝา เอาถุงซิปล็อคใส่เข้าไปข้างใน เทน้ำเขียวใส่ลงไป จากนั้นก็ปิดถุงตามด้วยฝาปิดลงไป โอ้ว้าวขอบใจนะแต่ไม่เอาดีกว่าพูนายพลาดแล้วล่ะดูฉันสิฉันใส่ในแก้วพิเศษ และดื่มได้มากเท่าที่ต้องการเลย คิมินไทน่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะ เรามากินขนมกันก่อนที่อาจารย์โคไซจะมาดีกว่าเนอะ ห้ามกินของกินในห้องเรียนผมเตือนพวกคุณแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาทุกอย่างไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่ตรงนี้เลยเหรอ เก่งมากเก่งมากคิมินไทน่าเอาละเรามาเริ่มสอบกันเลยดีกว่าสอบอีกแล้วเหรอโอ้ย หมดเวลาแล้วฉันไม่เข้าใจเลย แว่นของฉันหายไปไหนเนี่ย โอ้กล่องแว่น แว่นจะต้องอยู่ในนั้นแน่ โอ้ no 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 ลูลูลูกตาตาของฉันหรือเปล่าหรือว่าของเขา ละลายเจลาตินหนึ่งส่วนในน้ำหกส่วน ผสมมันเข้ากับไวท์ช็อกโกแลตสำหรับเคลือบที่ละลายโดยให้แบ่งในสัดส่วนที่เท่าๆกันเตรียมส่วนผสมด้วยการเพิ่มสีผสมอาหารสีเขียวและสีดำเอาแม่พิมพ์ซิลิโคนทรงกลมมา เติมปิเปตด้วยส่วนผสมสีดำทำจุดสีดำเทส่วนผสมสีเขียวทับด้านบน จากนั้นเทไวท์ช็อกโกแลตเจลลี่ลงไป นำเจลลี่ที่แข็งตัวดีแล้วออกจากแม่พิมพ์ นั่นมันไม่ใช่กล่องของผมแน่นอน ฉันลืมเรื่องขนมของฉันไปแล้ว มันอร่อยมาก มันน่าขยะแขยงจริงๆผมอยากจะพบพ่อแม่ของคุณเข้าใจไหมค่ะมันต้องสนุกสนานแน่งานนี้ พฤติกรรมของลูกสาวของคุณเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ รับรองว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกครับผมจะคอยจับตาดูเธอไว้ครับ ใครจะมาแก้สมการนี้หืมคิมินไทน่า อืมฉันจะทำยังไงดีนี่คือคำบอกใบ้ดูสิดูสิซัมบี้ขี้แพ้แบ no no เธอนั่นแหละขี้แพ้ฉันรู้แล้วลูกโลกของฉันอยู่ที่ไหนนะ ฉันอยากจะได้สมองมากกว่า ต้มเส้นพาสต้าแบบหลอดโค้ง เติมพาสต้าลงในถ้วย ปิดด้วยพลาสติกแรปแล้วกดให้แน่นๆนำพาสต้าที่ห่อไว้ออกมาเมื่อมันเย็นตัวลงเพิ่มรอยตัดตรงกลาง ทาพาสต้าด้วยซอสมะเขือเทศ แบ่งครึ่งลูกโลก วางลูกโลกไว้บนขาตั้ง อือหือเป็นของว่างที่เหมาะเหม็งที่สุดสำหรับสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้อ้าฮ่าฮ่าเธอเธอกำลังกินสมองของอาจารย์หรือเกิดอะไรขึ้นที่มีไทน่าเธอกินอาหารในห้องเรียนอีกแล้วเหรอห้ามกินพาสต้าเด็ดขาดฉันจะต้องบอกเธอกี่ครั้งกี่หนเนี่ยฮะ ทินฉันเบื่อ อืมเราไปเดินเล่นกันดีไหมดีทีงั้นเราไปกันเลย มีคนสะกดรอยตามคีมินไทน่ากับทินในสวนสาธารณะพวกเขายังไม่สังเกตพบเห็นอะไรเลย เฮ้พวกนายเป็นใครกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพวกเราเป็นแฟนตัวยงของคุณแน่เราชอบชอบซอมบี้เราตั้งตนเป็นแฟนคลับของซอมบี้ขึ้นมาแน่เรามีภาพถ่ายแล้วก็เข็มกลัดด้วยนะดูสิยำยำน่าอร่อยไหมล่ะรีดแป้งขนมปังขิงสำเร็จรูปออกมา วางเข็มกลัดซอมบี้ที่ปิ้นออกมาลงไปตัดออกตามโครงร่าง อบ สิบถึงสิบห้า นาทีความร้อนที่ สามร้อยห้าสิบ องศา ทาน้ำตาลสำหรับเคลือบเมื่อมันเย็นตัวลง ปิ้นภาพกระดาษน้ำตาลแล้วติดด้านบน ใช้สีผสมอาหารในการปิ้นติดเข็มกลัดที่ด้านหลังโดยใช้น้ำตาลสำหรับเคลือบ โอ้ว้าวว้าวผมขอลายเซ็นซอมบี้ของคุณหน่อยได้ไหมครับได้โปรดเถอะนะนะนี่มันแปลกเอามากๆและแถมมันยังเจ๋งมากๆอีกด้วยว้าวคุณใจดีมากเลยครับ ปลูกดอกไม้แล้วก็รดน้ำแบบนี้เข้าใจกันไหมหืมนี่คือการทดลองวิทยาศาสตร์ของพวกคุณผมจะรอผลของพวกคุณนะครับ อะไรกันเธอต้องปลูกต้นไม้โอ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 ้ ฉันสงสัยว่าต้นนี้มันจะโตเร็วไหมโตเร็วๆหน่อยนะนะนะหืมฉันจะทำยังไงดีวันเวลาผ่านไปช้ามากๆเวลาที่คุณรอให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นฉันควรจะไปหาหนังสือมาอ่านไหมหรือว่าไปนอนดีแล้วไอ้นี่มันทำงานยังไงเนี่ยโอ้ยน่าเบื่อมากๆฉันจะไปหาอะไรบางอย่างมาอ่านเพิ่มแล้วกันเสียดายที่ฉันจำตัวอักษรไม่ได้ทั้งหมดฉันจะไปหานาเนียดีไหมนะอืมไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยฉันจะนอนเอาขยะไปทิ้งทำความสะอาดหรือไม่ก็คิมินไทน่าทำไมทำไมมันถึงได้รกแบบนี้ฮะเอาเถอะเอาเถอะดูซิว่าผมมีอะไรมาต้นไม้ของเธออยู่ที่ไหนเอออยู่ที่ไหนนะโอ้นี่ไง มันไม่จำเป็นแล้ว ฉันจะลองชิมดู อืมรสชาติดีมากๆเลยอะอยากจะลองบ้างไหม ป่นคัพเค้กช็อกโกแลตที่แห้งแล้ว ใช้ดาร์กช็อกโกแลตสำหรับเคลือบด้านบน ผสมให้เข้ากันด้วยมือของคุณ ทิ้งไว้ให้แข็งตัว ส่วนผสมนี้ควรจะมีลักษณะร่วนใส่ส่วนผสมนี้ลงในกระถางดอกไม้ที่สะอาด พวกเราสายมากแล้วเร็วเข้ารีบไปเข้าโรงเรียนกันเถอะเร็วๆ ไหนมาดูผลลัพธ์กันดีกว่าอือฮึไม่เลวเลยนะคินทำได้ดีมากๆส่วนต้นไม้ก็ออกมาดูดีมากๆคิมินไทน่าเธอมีอะไรตรงนั้นเออไม่ใช่ทุกๆคนที่จะปลูกต้นไม้ไม่ได้ไม่ต้องกังวลไปหรอกไม่เป็นไรหรอกอาจารย์โคไซคะฉันมาสายนิดหน่อยนี่คือต้นไม้ของฉันค่ะว้าวดีมากดีมากเธอสมควรได้รับรางวัลชนะเลิศอย่างแน่นอนยินดีด้วยยินดีด้วยนี่รางวัลสำหรับเธอจ้ะขอบคุณค่ะฉันต้องกินคลายเครียดโอ้โหคิมิไทน่าความคิดเธอสร้างสรรค์มากๆนี่มันง่ายมากๆเธอก็แค่ต้องเรียนรู้สูตรแค่นั้น ห้ามหลับ มันไม่ไม่ได้หลับ เราจะอ่านกันทั้งคืนถ้าจำเป็น และนี่ก็คือข้อสอบของพวกเธอเริ่มกันได้เลย อะไรกันฉันจำพวกนี้ไม่ได้เลยสักนิด ตอนนี้ฉันอยากจะเคี้ยวอะไรสักอย่าง เอาขนมเซเอ็มเทสสีดำออกมา แล้วตัดให้เป็นแถบบางๆจากนั้นตัดให้เป็นสองส่วนจัดธงให้เป็นเส้นด้ายที่ทำจากขนมเซเอ็มเทศต่อมันเข้ากับริบบิ้นที่ฐาน เธอเธอทำอะไรน่ะนั่นมันเส้นผมนะแล้วไงมันทำให้จิตใจของฉันสงบลง ฉันถึงจะทำข้อสอบได้ฉันน่าจะลองดูด้วยไหมโอ้ยมันเจ็บ อีแถมยังแย่สุดๆ มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า นี่มันเสียงอะไร เธออีกแล้วเหรอ เธอกำลังเคี้ยวอะไรอยู่หรือเปล่าฮะ ตีไข่ขาวสามฟอง ใส่น้ำตาลผงเจ็ดออน เอาใส่ลงไปในถุงบีบครีมแต่งหน้าขนม บีบออกมาให้เป็นรูปกระดูกบนกระดาษไข อบเป็นเวลาสามชั่วโมง ความร้อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่มันไม่ใช่ของกิน มันคือช็อก งั้นเขียนตามที่บอก ฉันจะไม่กินในห้องเรียนอีกแล้ว เสร็จแล้ว ดีมากดีมาก หวังว่าเธอจะจำใส่ใจไว้นะ ฉันก็ได้แต่หวังว่าคิมินไทน่าจะชอบมันนะ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ กล่องนี้คืออะไร มาดูกันดีกว่า อุ๊ย น่ารักจัง โอ้ ฉันจะซ่อนมันไว้ ของขวัญอยู่ที่ไหนกัน ได้เวลาไปแล้ว อาฮะ ฉันกำลังจะกลายเป็นซอมบี้ ฉันขอได้ไหม ฉันกลับมาเดินได้อีกครั้ง นี่ของเธอจ้ะ ของฉันเหรอ ขอบใจนะ ปิดป้ายอันตรายจากกัมมันตารังสี เอากระดาษไขมาปิดมันเอาไว้ ละลายช็อกโกแลตสำหรับเคลือบสีดำและสีเหลือง ทาช็อกโกแลตสำหรับเคลือบบนภาพ ใส่เข็มลงในช็อกโกแลตสำหรับเคลือบ ใส่ตุ้มหูที่แข็งตัวดีแล้วกับตะขอตุ้มหู ว้าว ตุ้มหูคู่นี้สวยมากๆเลย และแถมยังอร่อยอีกด้วย อย่าอยากกินมันนะ โอ้โอกินให้อร่อยแล้วกัน คุณชอบไอเดียสร้างสรรค์เกี่ยวกับซอมบี้ของเราไหม บอกให้เรารู้คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะว่า คุณชอบอะไรมากที่สุด เครื่องดื่มกัมมันตารังสี กระดูกเมอแรง เส้นผมขนมชะเอมเทศ หรือว่าตุ้มหูจากเกล็ดช็อกโกแลตกันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเรา และคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปตลกๆใหม่ๆจากช่อง Troom Troom